สวีดัสสวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวเครื่องซีลให้ดูกันนะคะ วันนี้ที่เราเลือกมาจะเป็นสีพาสเทลตัวนี้เลย ก็คือต้องขอแจ้งก่อนว่าตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นใหม่ของตัวของทางร้านเรานะคะ เนื่องจากทางร้านเราก็มีที่เปิด pre มาแล้วเนาะรอบหนึ่งแต่ว่าจะไม่ใช่สีพาสเทลอย่างนี้นะคะ ก็เขาจะมีหลากหลายสีเลย อันนี้นะคะจะเป็นตัวชาร์จนะคะของตัว เครื่องซีลนะคะ ก็เสียบตรงนี้แล้วเอาอะแดปเตอร์มือถือใส่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกัน ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะมีเป็นตัวซีลแล้วก็สามารถหมุนกลับไปเป็นใบมีด เพื่อแกะตัวซองขนมหรือว่าถุงร้อนถุงอย่างหนาได้หมดเลยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะกางออกแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาซีลกัน อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ให้ตรงๆนะคะ ปึ๊บ อย่างนี้เลย นั่นแน่ ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราฉีกออกง่ายๆ เวลาที่ฉีกออก หรือว่าถ้าเกิดแบบบางคนไม่อยากจะฉีกออกแบบเราก็ได้ สามารถหมุนไปที่ขั้วลบตรงนี้ได้เลยนะคะ มันจะมีบวกกับลบ ก็จะตัด อ่ะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูจ้า นี่จ้ะ อย่างคมเลยนะจ๊ะ สำหรับการปิดก็กดค้างทิ้งไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยว